ครับสวัสดีครับพวกผมนะครับ TaiGn นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Miniworld Block Art นะผม ก่อนอื่นเนี่ยฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะฮะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ก็กดติดตามไว้ แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้นะครับทุกคนกลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับ Miniworld นะครับ ก็มาอยู่กับผู้สร้างคนเดิมนะครับ ชื่อว่านี่ครับ ไอ ดี อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ผมเคยเล่น map ของเขาไปแล้วสองอันนะครับ ก็คือเป็นคิเมซึโนะยายบะนะครับ แล้วก็ Attack on iCrack นะครับ หรือว่า Attack on Titan นะครับ ก็คนสร้างคนนี้บอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับ map สามแบบนี้นะครับ ไอ ดี คนสร้างอยู่ตรงนี้นะฮะผมก็สามารถ pause คลิปแล้วก็เอาไป search กันได้นะครับ โอเค วันนี้นะครับมาถึงคิวของ Sword Block Online หรือว่า Sword Art Online นั่นเอง ก็มีคนอยากให้เล่นเยอะมากนะครับ ไม่ได้ทำสักทีนะครับ วันนี้ก็มาถึงคิวของอันนี้แล้วนะครับ ห้าสิบเอ็ด เมกก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ โอเค แบบนี้ได้ยินมาเยอะมาก บอกว่าดีมากๆเลย แต่คือมันอาจจะแบบว่า lag นิดนึงหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับผม ก็บางทีถ้าใคร lag อะไรเงี้ยอาจจะต้องเปลี่ยนมาเล่นในคอมนะครับ แต่ผมว่าเล่นในโทรศัพท์ผมก็เคยลองแล้วก็ไม่ lag นะ อ่ะ โอเค ผมลองเล่นไปสักนิดแล้วนะครับ แต่ก็จะมาลองเล่นใหม่ให้ดู บอกไว้เลยว่าแจ่มมากๆแบบนี้นะครับ โอเค แต่คือแบบนี้นะไม่ support ภาษาไทยนะครับ หรือว่าภาษาอื่นนะครับ support อย่างเดียวคือภาษาอังกฤษนะครับ ก็ไม่เป็นไร เนาะ โอเค เราเข้ามามันฝนตกเลยเหรอ นะครับ อันนี้เป็นบทเริ่มบทบทเริ่มต้นมาให้นะครับ ก็น่าจะมีไกด์อะไรต่างๆนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเมืองเริ่มต้นนะครับ เมืองแห่งการเริ่มต้นนะครับ น่าจะเป็นไอไอแคร็กปะอ่า แล้วก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้น่าจะเป็น dungeon นะครับ นี่ เราสามารถเข้าไปในนี้ได้นะครับ แล้วก็ไปลุยดันเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นเมืองแห่งการเริ่มต้น แล้วก็เดินออกไปเนี่ย น่าจะมี dungeon อยู่นะครับผม อ่า มีอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้อุ้ยนี่ห้องบอสนะผม ไอ้นี่มันห้องบอสที่คิริโตะสู้ปะอ่า แล้วก็ที่ใช้ skill ดาบคู่ปะเอ้ย มีอย่างนี้ด้วย น่าสนใจนี่ทุกคน โอเค เวลาเราเริ่มมานะครับอ๋อหอเราอยู่อย่างนี้เลยเหรอครับ โหทุกคนสุดๆเลย อันนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย คลิกขวาดูสิ นี่ครับ เป็น player config นะครับกำลังตั้งค่า player อยู่นะครับ แล้วก็เชด สวยมาก เฮ้ยอะไรอะไรอะไรต่ออ่ะอ่ะคลิกขวาอีกทีหนึ่งอ่า แล้วเราต้อง login ก่อนนะครับอ่ะ login สิ เอ้ยสวยว่ะเฮ้ยทำดีทำดีทุกคนโหลดมาโหลดมาเกมนี้ Miniworld Block Art ลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะครับโหลดฟรีนะจ๊ะ โอเคตอนนี้เรา login เสร็จแล้วนะฮะกำลังรอโอเคเราต้องเลือกตัวละครต่อป่ะเอ้ยมีชินอนมีอะไรบ้างคิริโตะนะครับอสุนะนะครับชินอนแล้วก็อันนี้อะไรดีฟ้าบ้างแล้วก็อันนี้คลายนะครับนี่ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาใครแต่อันนี้มันตัวยิงใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาเล่นเปลี่ยนเปลี่ยนมาเล่นทุกตัวก็ได้นะแต่วันนี้นะฮะผม ผมบอกเลยว่าผมเล็งไม่นานแล้วยังไงก็ต้องคิริโตะปะวะนะนี่ที่ขวานะครับแล้วก็กดเลือกอย่างเงี้ย อ่า เอ้ยดูโมเดลดิ เชดสวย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 มากดูดิทุกคนดูดูดูหล่อเท่ฮะ คือมันทำได้เท่านี้ผมก็ว่าโอเคแล้วนะบางคนอาจจะบอกว่ามันหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะฮะแต่ผมว่าแม่งอย่างนี้ก็ได้นะเว้ย เอออุ้ยทำโมเดลสวยมากนะครับคนนี้แม่งไม่ผิดหวังจริงว่ะคนเนี้ยไอดีคนสร้างคนเนี้ยครับโอเค อ่าเราเปลี่ยนโหมดเดี๋ยวอ่าทั้งหมดนี้ดิ นะนี่ครับเอ่อภาษานะครับก็ support อยู่แค่ภาษาเดียวก็คือภาษาอังกฤษนะครับผมอันนี้ก็จะมีไกด์บอกนะครับว่าเล่นเกมนี้ยังไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองกันลิงสตาร์โตโอเคสตาร์เรียบร้อยอู้ เชด เอ้ยเหมือนในเมะเลยเราเราหล่นลงมาอ่า โอเคตอนนี้ผมหลุดเข้ามาในโลกนี้แล้วโลกวัวชวน โอเคโอเคตรงโอ้โหมีหัวหน้ากิวไอ้นี่นี่นี่ขยบะมีขยบะอยู่ข้างบนนะครับน่าจะเป็นรูปปั้นหรือเปล่าไม่รู้สินะ โอเคก็เขาบอกว่า welcome to Sword Block Online นะครับอ่าแล้วก็หายไปแล้ว <laughs> อ่านเสร็จก็หายไปเลยอุ้ย มียูนะยูนะร้องเพลงอยู่เดี๋ยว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 เอ้ยยูนะร้องเพลงแต่อันนี้มันเป็นทำไมมันยูนะมันเป็นร่างนี้วะมันเป็นร่างที่ออกมาแล้วปะวะ มันต้องเป็นอีกอันหนึ่งวะ มีเสียงเปล่ายูนะร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ ผมต้องเปิดเสียงดนตรีปะ ไม่มีเสียงดนตรีนะฮะเปิดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอ้คิดว่าจะได้ยินเสียงร้องเพลงอ่ะ โอเค ตรงนี้ขอเดินไปสำรวจก่อนนะทุกคนมันอาจจะมืดนิดนึงนะเดี๋ยวผมต้องรอแบบให้ฝนหยุดตกก่อนไหมหรือว่ายังไงผมว่าเราควรจะรอฝนหยุดตกก่อนนะฮะโอเคครับ ตอนนี้นะครับก็เช้าแล้วเรียบร้อยนะครับฝนก็หยุดตกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป mission แรกเลยนะครับก็น่าจะตรงนี้นะฮะเป็นคนของอัศวินโลหิตนะครับของกิลนีนะครับมายืน มายืน quest ให้เราเหรออ้าวชิบหายละกดไงอ่ะคลิกขวาอ๋อคลิกขวาอย่างนี้นะครับ ก็เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ Sword Block Online นะครับคุณพร้อมไหมสำหรับบททดสอบแรก เฮ้ย มาบอกว่าพร้อมไหมไม่พร้อมเหรอไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วจังหวะเนี่ยอุตส่าห์เข้ามาแล้วนะ โอเคกดเย็ดไปเลยนะครับแล้วก็เขาบอกว่า เอ่อภารกิจแรกของเราเนี่ยให้เราไปหาลิสเบธนะครับ เป็นเป็นร้านค้าปะแล้วก็เขาจะให้ quest เรามาทำอ่ะแล้วเราจะไปหาลิดเบ็ดที่ไหนอ่ะ เขาบอกว่าอยู่ทางตอนเหนือของเมืองหรือว่าเราจะตามเอ่อบ้านสีฟ้าน่าจะเป็นใน map ปะ อ่า Blue House icon นะครับบ้านสีฟ้าไอคอนบ้านสีฟ้าโอเคเรารับ quest มาเลยนะครับถ้าเราหาเจอตั้งสามร้อย อี เอ็กซ์ พี โอเครับ quest มานะครับ ก็อยู่ทางตอนเหนือของเมืองหรือว่าเราจะตามนู่นไงทุกคน ดูทางขวาบนนะครับตรง minimap นะครับก็จะมีรูปไอคอนสีฟ้าที่เป็นรูปบ้านอยู่นะฮะ โอเคตามไปตามไอคอนดีกว่าไหมจะได้ง่ายๆนะครับ โอ้ย เอ็น พี ซี ในเกมนี้ทุกคนดูดิ เชดคือทำดีมากนะครับ โอ้โหโมเดลโมเดลอันนี้รถลากนะรถลากเดี๋ยวนะขอสำรวจก่อนได้ไหมเดี๋ยวค่อยไปทำ mission ต่อวันนี้บอกเลยว่าอยากขอสำรวจก่อนแล้วก็โอ้โหอันนั้นกิวปะโอ้ยนั่นทางเข้ากิวปะ ว้าวโอ้โหเข้าได้ปะวะ ไม่นะนี่ arena นี่ no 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 ยังไม่ไหวยังไม่ไหวยังไม่ไหวแสดงว่าคือเราสามารถเปิด map แล้วก็ให้เพื่อนเรามาเล่นได้ สุดยอดไปเลยนี่เอาคิริโตะโดดเลยวะ <laughs> ไอ้ท่าโดดมันยังไม่สมจริงเท่าไหร่นะแต่คือผมก็ว่าโอเคแล้วเนาะ โอเค เราจะไปตามไอคอนสีฟ้านะครับที่เป็นรูปบ้านนะครับอันนี้อะไรอ่ะ เอ่ออันนี้อะไรวะ เอออ่านอะไรเนี่ยภาษาแม่งแปลกๆอ่ะอ๋ออันนี้น่าจะเป็น smith shop เลยครับ smith shop ไปข้างหลังหรือว่าตรงนี้วะขอดูดิ อ๋อตรงนี้มันอะไรอ่ะเป็นที่กินข้าว โรงครัวนี่เองแน่นอน โอเคตรงนี้มี map บอกด้วยนะครับโหโมเดลแต่คือทุกคนแม่งหน้าตาเหมือนกันหมดอะแต่นะก็คิดไว้ซะว่ามันเป็นแบบแบบไงดีแบบแบบกิลเดียวกันนะครับนี่ smith shop ตรงนี้ปะ อ่าตรงนี้นี่เอง โอ้นี่ใครอะหน้าตาเหมือนใครเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน้าก่อนดิ What ใช่ ใช่ปะวะ <laughs> โอเคช่างมัน เอ้ยมีเสียงด้วย no เดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์ปิดก่อน ขอลดเสียงลงมาสักประมาณนี้นะครับ โอเคตรงนี้นะครับลิสเบธนะครับเขาจะขายพวกอาวุธแล้วก็น่าจะเป็นอุปกรณ์อัปเกรดนะครับดูทุกคนดูอาวุธเดี๋ย โอ้ยอยากได้ดาบใหม่จังเลยดาบคู่เราไม่เท่แล้วนะ ไหนดูซิอันนี้มีดาบมีดาบมีนู่นมีนี่มีนั่นมีเกราะด้วย อ่ะคุยหน่อยนะครับ อันนี้เป็น iCrack Smith Shop นะฮะอืมเราต้องส่ง quest ก่อนนะ อ่ะนี่คุยเข้าเลยนะครับ เขาถามมาแล้วว่าเราเป็น beta tester ใช่ไหมแน่นอน อ้าวอยู่ดีถามแค่นี้แล้วก็ให้มาเลยเหรอ เรียบ <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอโอเคไม่เป็นไรถัดไปนะครับมี quest สองอันให้เราทำนะครับก็คือจัดการหมูป่านะฮะ เอาหมูป่าก่อนไหม อ่าจัดการหมูป่าเพื่อที่เราจะได้แร่มาแสดงว่าแร่อันนี้เราอาจจะเอามาอัปเกรดหรือว่าทำอาวุธได้ โอเคตอนนี้ผมรับ quest มาแล้วเราจะทำทีละ quest นะครับจะไม่แบบรับเยอะๆไป นะครับเดี๋ยวมันจะมึนงงเพราะว่าอันนี้มันไม่รู้ว่ามันต้องกดปุ่มไหนให้มันมี quest ขึ้นอ่ะอันนี้อะไรครับ โอ้ขอโทษขอโทษ เราสามารถซื้อ ส่วนผสมต่างๆได้ด้วยโอ้ มีเงินอย่างนี้มาให้นี่เองเอาแสดงว่าเรามีเงินตั้งต้นมาให้ดิ โอเคเรามีเงินตั้งต้นมาสิบเก้าบาทแล้วอันนี้คืออะไรวะอันนี้คือเกาะเหรอ เดี๋ยวนะผมต้องจัดก่อนสินะ โอเคโอเคเราต้องจัดดีๆก่อนนะครับเอ่ออ่าอ่าอ่ะเรียง skill อย่างนี้อันนี้มี skill ให้ เราใช้ตรงนี้ได้เลยเปล่าอ้าวใช้ไม่ได้เหรอแสดงว่าต้องออกไปข้างนอกก่อนปะ โอเคอันนี้โอ้โห อ๋อพอเราออกมาอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้นี่เองทุกคน เฮ้ย หล่อเท่แสดงว่าอันนี้เป็น safe zone ปะอ่า safe zone นี่เองเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตรงนี้เขาเรียงไงวะ ไม่นะนี่ไอหมูป่าปะเอาว่าโอ้โหโอ้โหตีมันได้ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เฮ้ยนี่มันไอกูโกนชิบหายแล้วนี่มันนี่มัน undead ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับก่อนขอกลับเอา pixie มาดิ no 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 undead อ่ะอันนี้ mana นะครับไอช่องที่แถบอาหารนี่คือเป็นช่อง mana นี่ไงชิบหายแล้ว bug อะไรวะ <laughs> เมื่อกี้ bug อะไรไม่รู้ อุ้ยดูดิอุ้ยเวลาโดดมึงหล่อเท่มาก โอ้โหทำเหมือนเกมทำเหมือนเกมออนไลน์เกมอื่นเลยวะไม่ไม่คิดว่าจะเป็น Miniworld นะ อันนี้มีแต่หมูเหรอ อันนี้มันอะไรอ่ะมันวัวไม่ใช่เหรอทำไมเป็นรูปหมูวะ ตีมันดิชะเอื้อ อุ้ยดาบคู่คิริโตะคุง ผมมันไม่ใช่หมูตัวนี้จริงๆอย่าไปรังแกมันเลย เดี๋ยวนะคือโหแล้วผมออกมาตรงนี้โอเค ผมว่าเราควรจะกลับไปนะครับแล้วก็ไปออกอีกทางนึงเพราะว่าตอนนี้มันเป็นตอนเหนือของเมืองปะขอดู map หน่อยสิ อ๋อตอนนี้คือเราอยู่ตรงนี้ทุกคนอืม เราควรจะไปทางนี้เว้ย <laughs> กูเดินมาไกลเลยเนี่ยโอเคกลับไปก่อนกลับไปก่อน โอ้แล้วตอนนี้มันเขตอันตรายด้วยนะครับอาจจะมี undead มากระโดดกระซวกผมก็ได้หรือว่าจะมีผู้เล่นสีแดงนะครับผู้เล่นที่มันฆ่าคนอื่นเนี่ยมาจัดการผมก็เป็นได้นะ อ๋อนี่ไงเขาเขาห้ามเราออกตรงนี้นี่หว่า โอ้ดูดิดูดิ โอ้นี่มันกิวไหนไม่รู้นี่ครับไม่ยุ่งไม่ยุ่งอันนี้ป่าโหด ป่าโหดผมจะไม่ยุ่งโอเคเรากลับ safe ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปออกทางนู้นนะครับประตูมันก็มีหลายด้านให้เราออกอะเนาะ โอเคแต่ตอนเนี้ยคือกลัวจะมืดอีกแล้วเหรอ อันนี้อะไรอะขายอะไรกันอะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันอันนี้กำแพงชั้นนอกป่ะครับมันมีชั้นนอกกับชั้นในป่ะ อ่ะอันนี้มีอีกชั้นหนึ่งนะฮะ อ๋อเป็นอย่างนี้แล้วก็โห เอ็น พี ซี แม่งสมจริงแต่มันก็นะใช้ได้อยู่นะครับนี่ ผมจะเดินออกทางนี้นี่ไงทุกคน โอเคตรงนี้มีร้านขายของนะครับเหมือนเดิมป่ะซื้อพวกส่วนผสมทำอาหารหรือว่าอาจจะทำยาได้ โอเคถือว่าดี ออกทางนี้ได้ไหมเอ่ยอ่าฮะมีที่สารแมนอยู่แล้วก็หมูอยู่อันไหนคือหมูวะ โอ้นู่นไงใช่ไหมเอ่ยนั่นไงทุกคนเลือดแปดสิบนะครับ โอเคลองมาลองหน่อยดิ เสื้อเอื้อโอ้โหขึ้นดาบเอาชิบหายแล้วทุบไปได้ไหม เฮ้ยขึ้นดาบ วัด อันนี้ไหนดิโดดเข้าไปฟันมันคิดแล้วต่อคุง ไม่โดนเลยเหรอ อันนี้โดนอยู่อันนี้ใช้ได้แล้วก็จะเอื้อมันทุกคนผมมีเกาะผมมีเกาะนี่ไงมันมันเออผมบล็อกไล่มันผมบล็อกมันได้อยู่นะฮะเอาดิเออดาบคู่เรียบร้อยครับผม ฮ่าอุ้ยเดี๋ยวมันอันนี้มันปล่อยรัวๆเลยวะ สบายดิทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมานาจะหมดมานาจะหมด โอเคเรามีอยู่สี่อันผมว่าเราควรจะตีแบบธรรมดานะครับไอหมูป่านี่มีตัวเดียวเองเหรอ เดี๋ยวนะโอ้โหสูงเป็นฝูงเลย สุดยอดไปเลยสิ มาดิครับโอ้โหเฮ้ยอย่ายืนนิ่งดิวะดาบดาบอูดาบผ่าอะไรไม่รู้แล้วตอนเนี้ย เฮ้ย แสดงว่าหมูป่าบั๊กทุกคน <laughs> ทำไมตู้เคลื่อนที่ไม่ได้ no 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 ขอโทษโดนล็อกทุกคนผมโดนล็อก โอเคโอเคเมื่อกี้ติดเมื่อกี้ติดนะครับโหเราต้องออกไปนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้มี Lizard Man อยู่นะฮะ อันตรายยิ่งนัก อ้าวชิบหายแล้วกดไปใช้ยา <laughs> เปิดไปใช้มานาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะจือ โอ้ยไม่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 โอ้โห player ไม่นะคนของโอ้อัศวินโลหิตอย่าดวลเหรออย่าดวลเหรอคิดว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่สินะจะมาปล้นของกันอย่างนี้ไม่ได้บล็อกไว้ก่อนทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมต้องชิงแล้วทุกคนผมว่าผมต้องชิงแล้ว no จะทำผมไม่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 อะ ทุกคนครับ ผมโดนมันจิ้มแตก โอ้โห ไม่นะ เราอุตส่าห์อยู่ดีๆของเราปะวะ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมไปล้างแค้นมันเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยดีนะของไม่ตายเอ้ยของไม่ตกของไม่ตกแล้วก็เราไม่ใช่ตายแล้วเล่นไม่ได้อีกเอ้ยเกิดได้เกิดได้สบายสบายเดี๋ยวเราไปหลอยมันเดี๋ยวไปหลอยมันต่อไว้แต่ตอนนี้ต้องทำ quest ก่อนว่ะ เอ้ยเก๋าเหรอ <laughs> ตอนนี้คือท้าโดน ท้าสู้ไปเรื่อยนะครับ โอเคอ้าวอันนี้มันป่าไหนวะ ไม่นี่มันป่าป่าพืช โหแล้วตัวนี้อะไรอ่ะ ทุกคนดูมอนอันนี้สี่ร้อยห้าสิบให้ตายเถอะลองลองดิ อุ้ยชิบหายวิ่งมาละมาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิครับผมอุ้ยไม่นะไม่นะมันมันจิ้มหลังมันจิ้มหลัง no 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 อุ้ยมันอย่างแรงทุกคน แต่วะเออแต่แต่แต่ mission เราไม่ใช่ตัวนี้ไง อุ้ยอันนี้คือปล่อยรัวๆเลยเหรอ เฮ้ย <laughs> บอกเลยวะคือเกมนี้มันเล่นยากนะแต่คือจะพยายามเล่นให้รอดนะเว้ย เออก็คือจะตายซ้ำตายสร้างหน่อยนะครับเป็นเกมอย่างเงี้ยคือเรายังไม่เรายังไม่โหดไงเหมือนเราเพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะอะ เนาะอุตส่าห์มาต่างโลกถ้าเป็นอนิอนิเมะแบบอื่นๆใช่ไหมก็จะโหดเลยใช่ไหมแต่คือตอนเนี้ยผมกากโคตรๆเลยว่ะ ดูที่มีอะไรบ้างมีเงินมาให้นะครับแล้วก็มีดาบปะมีดาบสองอันเหรอ เอ้ยงั้นดาบมันเดียวกันปะวะ อ๋ออาจจะคือมาเผื่อสำรองอาจจะดาบพังอะไรประมาณนี้ปะ แน่นอนนะครับ โอเคโอเคกลับกลับแล้วกลับแล้วผมว่าเราไปอีกฝั่งหนึ่งแต่คือตอนเนี้ยกลางคืนเว้ย กลางคืนหมูมันหลับแน่นอนเชื่อผมดิ โอเคเราจะไปหลอยมันนะครับนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางเดิมนี่ทางนอตนะฮะ แล้วเป็นทางเหนือของเมืองเนาะ อ๋อ วิ่งไวๆได้ไหมคิริโตะคุงอย่าหอบดิโอ้โหไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยก็อย่างนี้แหละเนาะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันซูมได้ขนาดนี้เดี๋ยววะอ้าวสวยดิทำไมเราไม่เลือกอสุนะมาวะ <laughs> ว่าจะดูกางเกงในซะหน่อย โอ้โหทุเรศเกินไปนะครับไม่เป็นไร วิสานแมนมันดัก save อาจารย์หูเหลือสี่ร้อยเลยเหรอวะ เดี๋ยวนะต้องแอบต้องเนียนต้องเนียนไปโอ้โหตรงนี้เป็นฝูงครับผม งี้สวยดีครับ ขึ้นดาบเอาขึ้นดาบคนละอันกันอย่างนี้เลยทุกคนเออ ใช้รัวๆดิน้องชาย แล้วก็หนีครับผม โอเคใช้ได้เลยนี่ หนีหนีฟันแล้วหนีฟันแล้วหนี หุยสองตัวอย่างนี้ไม่ไม่เอาดิ โหมันให้เราจัดการทั้งสิบตัวเลยนะครับไอลิซเบธนี่คือใจร้ายมากๆเลยฮะสิบตัวตัวไปสู้ยังไงไหววะ เออ ก็มาดิครับ โหพูดเล่นพูดเล่นเฮียอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดจะผมตายเฮียอย่าเพิ่งโหมันกินมันกินผม no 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 บล็อกก่อนบล็อกก่อนทุกคน บล็อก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  อุ้ยอย่าโหดเกินไปดิพวกนายเนี่ย ล่วงไปหนึ่งเลยครับล่วงไปหนึ่งเออหมูน้อยกายจะอยากเป็นหมูหันอย่างนั้นเหรอ โอเค เวลผม up แล้ว สวยงาม อี พี ผม up ไหมเนี่ยแล้วเราจะบวก stat ตรงไหนไม่รู้เหมือนกันใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะแล้วก็จะได้เล่นต่อ part หน้านะครับ โอเคตอนนี้ผมจัดการไปกี่ตัวแล้วไม่ได้นับเหมือนกันนะฮะ เออหวัดดีหวัดดี รอรอตัวนี้มาก่อนรอตัวนี้มาก่อน ออกมาน้องชาย ไม่ออกเหรอจะออกดีๆไหมฮะจะออกดีๆไหม เออรอมารอมาทุกคนมาตรงที่นี้เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนทุกคนไอ้ตรงนู้นอีกฝูงหนึ่งดูโอ้หมูป่าสิบตัว โอ้โหเอ็งจะโหดไปแล้วนะ เอ็งจะโหดไปแล้วน้องหมู น้องหมูเอ็งจะโหดไปแล้วขอกินเลือดก่อนอ่า ได้อยู่นะครับเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวนะเหมือน skill ผมจะรั่ว โอเคโอเคตอนนี้มันบอกว่าเคลื่อนไหวไม่ได้อยู่เพราะว่าไม่น่าจะ bug อะไรไม่รู้แต่คือตอนนี้ผมปล่อย <laughs> ผมปล่อย skill ไปรัวๆเลย โอเคเอาเงินมาเงินมาโอ้โหชิบหายแล้วยาหมดอันนี้ยาปะวะ อันนี้เป็นคริสตัลที่เววาปะนี่ไง use teleport โอ้ มาดิครับมาดิครับไป save ไป save ไป save ไป heal ไป heal ไป heal ได้ไหม heal ได้ไหมเข้า safe ได้ heal ใช่ไหมไม่ heal เฮ้ยมันจะทะลุ safe ได้ปะวะอ่าทะลุไม่ได้นี่ก็จิ้มจิ้มเสร็จจิ้มมันหนี โอ้โหหัวเกรียนชิบหายเลยวะ เฮ้ย ฝากไว้ก่อนนะ ฝากไว้ก่อนนะอ้าวหมูหายกลายเป็นหมูหันเรียบร้อยละ โอเคอีกสองตัวนะครับ เดี๋ยวนะเออโอ้พูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ skill ไปโอเคเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับลิดเบตแล้วมันมันไม่ได้เรื่องแล้วลิดเบตเนี่ยเอา quest อะไรให้เราไม่รู้เนี่ยฮะ ใครมันจะทำไหวทุกคน ไม่ไหวแล้วนะลิดเบตต้องไปเคลียร์กันแล้วนี่นี่อยู่ร้านไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวร้านอยู่นู่นร้านอยู่นู่นอันนี้ร้านอะไรวะ อุ้ยนี่เป็นบาร์นี่มึงแวะเข้าบาร์ก่อนได้ไหมทุกคน ขอแวะเข้าบาร์ก่อน อุ้ยมีร้านเหล้าป่ะครับ สวัสดี โอ้โหนี่ไงรับ quest จากพวกนี้ได้ไอ้ที่มันให้จัดการสิบ Lizardman สิบตัวแล้วตูจะมีของไหมโอ้โห โหไอ้พวกนี้ทุกคนมันมีดาบมันมีดาบเทพด้วยอ่ะน่าจะเป็นดาบใช้เงินซื้อเหรอ โอ้โหนี่ไง mana potion โอ้แล้วก็มีพวก key ต่างๆแล้วคือตูจะมีเงินไหมโอ้ใช้ถั่วซื้อได้ด้วยอ้าวอย่างนี้ถั่วเยอะ ไม่เป็นไรเราจะเล่นสายฟรีสายฟรีต้องเอาเงินในเกมมาซื้อ เนี่ยโอ้โหทุกคนครับอันนี้เราสามารถนะครับเอาพวกมาช่วยก็ได้นะครับโอเคเราจะจำไว้แต่คือตอนเนี้ยถ้าผมไม่รีบกินอะไรเนี่ยผมจะแตกตาย no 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 อันนี้อะไรกินได้ปะไม่นะทุกคนผมลืมอันนี้มันมียุยด้วยเหรอเราสามารถ summon ยุยมาได้เชดโอ้โหสามอันแล้วยุยสามตัวข้ามความหิวไม่พอ no ไม่นะผมจะแตกตายอย่างนั้นเหรอสวัสดีครับมีอะไรกินหรือเปล่าสวัสดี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 ฮัลโหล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 แตกแน่ๆอัพทุกคนครับเมื่อกี้ผมฆ่าพ่อค้าไปเหรอชิบหายแล้วผมฆ่าพ่อค้าไปอุ้ยเลือดเหลือหนึ่งผมไม่ตายด้วยอ่ะเป็นไปได้เหรอนี่เดี๋ยวสักพักผมจะตายแล้วแหละตอนนี้ผมเพราะผมฆ่าพ่อค้าไปแล้วไอ้คนนี้มันมันจะมาฆ่าผมต่อไอ้นี่มันคนเดิมนี่นายผมไม่คุยด้วยละโอเคเราเราต่อไปเราโอ้โหหมดละเมื่อกี้อุตส่าห์มาดีๆแล้วเราไปตบพ่อค้าตายเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่าตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นโรงอาหารวะหรือว่าอีเตอร์เมื่อกี้วะไม่รู้แต่ตอนเนี้ยผมไปคุยกับลิสเบธแล้วทุกคนเออมันต้องอยู่แถวนี้แหละอ่าหวัดดีหวัดดีฮะ quest ของเธอมันยากเกินไปเนี่ยโหยังไม่เสร็จเอ้ยเดี๋ยวหรือว่าเรายังไม่ไม่รับ quest วะก็รับแล้วนี่สิบตัวเลยเหรอเองจะเกินไปแล้วนะโอเคไปดูโอ้โหอ๋อคือถ้าเรารับเอ่อ quest ของเราเสร็จนะทุกคนทุกคนดูนี่ดิผมจะสามารถซื้ออันนี้เพิ่มได้อีกหนึ่งหนึ่งอันเหรออ๋ออัปเกรดเพิ่มได้คูดาบมีตั้งหลายขั้นเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปืนด้วยเชดอย่างนี้นี่เองโอเคไว้ค่อยเล่น part หน้าต่อนะก็นะครับเดี๋ยว part นี้มีประมาณนี้นะครับก็ส่วนใหญ่คือมาศึกษาระบบแล้วก็นะครับมาเดินรอบเมืองกันนะครับใครที่แบบรู้แนวทางการเล่นอะไรเพิ่มเติมนะครับลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็ผมอาจจะงูปลาปลานิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวนี้จะลาไปก่อนนะครับฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมพบกันใหม่ใน part หน้านะครับใครอยากดูต่อคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ได้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย